ครับการปรับครม.ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญญาขนาดไหนนะ
ค่ะ
ถามว่าความอยากนั้นแน่นอน เพราะนี่นะครับ ไอ้ทลายทุนผูกขาดเนี่ย นะครับก็เป็นวาจาวาทกรรมลมลวงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่ซวยคือคนจะไปจัดการ กับกลุ่มทุนผูกขาดเสียมากกว่า ข่าวคราวเรื่องการเปลี่ยนตัว รัฐมนตรีคือการปรับครม.เนี่ย คือถ้าปรับตามโควต้าพรรคไหนเสนอปรับก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ปัญหาว่าถึงขั้นจะปรับ หัวหน้าพรรคการเมือง และก็ขณะเดียวกันนั้นเนี่ย ยังไม่รู้ว่าภายในพรรคการเมืองนั้น จะมีสภาพแบบพลังประชารัฐหรือไม่นี่คือเหตุการณ์ที่จะ เกิดขึ้นกับรวมไทยสร้างชาติ ซึ่งก็มีเวลาที่จะต้องไปแก้ไขปัญหา แต่ว่าชี้ให้เห็นว่า การเมืองมันพังหมด ทุกพรรคการเมืองเละตุ้มเป๊ะหมด ยกเว้นพรรคการเมืองที่มีบทเรียน และมีภูมิต้านทาน รู้เขารู้เรา อย่างเท่าทันอย่างภูมิใจไทย ก็วางเกราะ7ชั้น
อืม
ที่จะไปเจาะเสี้ยมซ้ายเสี้ยมขวาก็ไม่ได้ แต่พลังประชารัฐนี่ไป ประชาธิปัตย์ก็มีปัญหามาตั้งแต่ต้น รวมไทยสร้างชาติก็กำลังจะเกิดขึ้น เพียงแต่ว่า ความสำเร็จจะอยู่ในระดับไหนอย่างไร เพราะนี่นะครับ นโยบายทลายทุนผูกขาด ที่แถลง ผลงาน นะครับแต่ว่าความจริงก็คือการประกาศนโยบายนั้น หัวข้อนี้ก็จะย้อนแย้งสำคัญ ท้ายที่สุดก็จะต้องพิสูจน์ว่า ทุนผูกขาด ใหญ่กว่ารัฐบาลหรือไม่ มันไม่ใช่เรื่องที่ว่า นะครับ การจะใช้อำนาจเหนือกว่า รัฐบาล แต่ว่านี่นะครับ เมื่อไปจัดการเรื่องผลประโยชน์ ที่จะให้ตกกับชาติบ้านเมือง กับการให้ผลประโยชน์ตกให้กับทุนผูกขาด ตามนโยบายของรัฐบาลว่าจะทลายนั้น ท้ายที่สุดจะไปทลาย คนที่กำลังจะทลายทุนผูกขาดหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นในทางการเมืองนั้นเนี่ยมันก็มีหัวข้อย้อนแย้ง มันเกินกว่าคำว่าประชาธิปไตยเผด็จการเพราะมันหาไม่เจอ นะครับกับรัฐบาลพันแบบนี้เนี่ยจะมาอธิบายเรื่อง ประชาธิปไตยเผด็จการอยู่มันอธิบายไม่ได้ เพราะว่าตระบัดสัตย์เสียผู้เสียคนทุกชนิด
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้มันจึงเป็นเรื่อง อำนาจกับผลประโยชน์
แม้จะมีบางส่วนมองว่านี่ไงเป็นการทำตามสิ่งที่คุณอิงเคยประกาศหาเสียงไว้ว่าปิดสวิตช์3 ป.
<laughs> คือเราเองก็เห็นว่า คือถ้านักการเมืองเนี่ยเป็นคนรักษาสัจจะ สัจจะนั้นเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เล่ห์เพทุบาย มันไม่ใช่สุนัขจิ้งจอก เพราะฉะนั้นถ้าคิดในประเด็นเล่ห์เพทุบายกลเกม นะครับ คือหมายความว่าฉลาดแกมโกงเนี่ย ในทางการเมืองถ้าจะต้องอยู่กันพันอย่างนี้นั้น เราจะหาความเป็นจริง ในทางการเมืองซึ่งหายากอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นระบัดสัตว์เพื่อจะไปซื่อสัตย์นั้น นะครับมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่สุด ดังนั้นเนี่ยนะครับพอกรณีนี้อย่างไรผมเชื่อว่านี่ครับอยู่ในช่วงท้ายๆ เพียงแต่ว่าจะจบลงแบบไหนอย่างไร เพราะมันได้ชี้ได้ชัดว่า พรรคการเมืองต่างๆเนี่ย ทยอยกันแตกละเอียด ถามว่าแตกมาจากอะไร อำนาจผลประโยชน์เข้าที่ใด นะครับไม่ว่าผลประโยชน์จากตำแหน่ง ผลประโยชน์จากเงินตรา ผลประโยชน์จากอำนาจ ในหน้าที่แต่ละอย่างนั้น ล้วนแต่สร้างความหลงทางการเมืองแทบทั้งสิ้น คนเราเวลาที่มันอยากได้ตำแหน่งหน้าที่ผลประโยชน์ เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนเป็นคนละคนชนิดที่คาดไม่ถึง
อืม
ในทางการเมืองผมก็เห็นหลากหลายกรณีว่า นึกไม่ถึงว่ามันจะเป็นไปได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พอมันเดินเข้ามาถึงมุมนี้เนี่ยมันจะแลเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ความเป็นจริงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง นะครับปิดสวิตช์อะไรหรอก แต่กำลังจะไปเปิดสวิตช์เรื่องผลประโยชน์
อืม
ผลประโยชน์ใหญ่นั้นเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดเราก็แลเห็นว่า คำว่าทลายทุนผูกขาดมันเพียงแค่วาทกรรมลมลวง เหมือนประกาศเนี่ยนะครับ ไม่จับมือกับพรรคการเมืองใด นะครับไม่สมคบกับเผด็จการ นะครับและก็นโยบายต่างๆลมลวงเหล่านี้นะครับก็จะถูกนำมาอธิบาย ให้กับประชาชน ซึ่งอยู่ในสภาพที่เขาตีตราว่าเป็นพวกหน้าโง่ทั้งหลาย พร้อมจะถูกเนี่ยนะครับการโกหกพูดเท็จให้ฟัง อยู่ได้ตลอดเวลา และประชาชนก็พร้อมที่จะโง่พร้อมที่จะเชื่อ อยู่ได้ตลอดเวลาทั้งที่มันเป็นความเท็จวันนี้เนี่ยนะครับ digital footprint มันก็ สามารถที่จะพิสูจน์ได้อยู่แล้วว่าใครพูดตรงไหนอย่างไร แต่การอธิบายในกันในทีละตอน มันไม่ใช่ศิลปะ นะครับแต่เป็นความอำมหิตทางการเมือง เพราะหลังจากนี้เนี่ยนะครับเราจะแลเห็นว่า ต่อไปก็จะแข่งหลอกกัน ถามว่าประชาธิปไตยแบบหลอกลวง แบบจอมปลอมแบบนี้เนี่ย มันจะรักษากันได้นานสักเท่าไหร่ เพราะถ้าประชาธิปไตยไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ว่าในเรื่องคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน และภาษีอากรของประชาชนแล้วเนี่ย เราก็ต้องล้มอย่างไม่เป็นท่า นะครับเพราะฉะนั้น อำนาจผลประโยชน์ บางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับระบอบ มันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล นะครับ มาจากการเลือกตั้งถือเงินเข้ามากับถือปืนเข้ามาเนี่ย หลายกรณีก็พฤติกรรมไม่ได้ต่างกัน แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการอวดอ้างเรื่องประชาธิปไตยแต่เพียงอย่างเดียวนั้น ก็ดูประชาธิปไตยในบ้านเรามันเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงหรือเปล่า
อืม
เพราะเนี่ยนะครับมันเป็นประชาธิปไตย ที่มันแลกมาด้วยนะครับเงินตรา และก็ต้องไปหาเงิน นะครับ เพื่อมาซื้ออำนาจ ได้อำนาจก็ไปหาเงิน ได้เงินก็ไปซื้ออำนาจ แล้วก็บอกว่านี่คือประชาธิปไตย เราเนี่ยนะครับเดินอยู่ในท่ามกลางกระแสเหล่านี้จนถอนตัวแทบไม่ขึ้นแล้วนะ ทีนี้เนี่ยนะครับ ถามว่าแล้วจะเอากันยังก็ เอากันจริงๆดิ ก็คือหมายความว่า ถ้าบ้านเมืองเราแข่งขันกันทำความดี การทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง พัฒนาบ้านเมือง ให้มันดีขึ้นกว่า ที่เป็นอยู่ ชาติมันก็เดินกันไปได้ แต่วันนี้มันก็แลเห็นกันแล้วว่า เหนือผลประโยชน์ชาติคือผลประโยชน์ส่วนตัวทุกเรื่องราว มีเรื่องไหนบ้างนะครับที่อธิบายว่ามันคือผลประโยชน์ชาติ บางทีก็เอาเรื่องชาติบังหน้า และผลประโยชน์ส่วนตัวนี่ทับซ้อน ที่เรียกว่าทุจริตเชิงนโยบายอย่างไม่มีวันจะจบสิ้น ดังนั้นเนี่ยนะครับการปรับครม.ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญญาขนาดไหนนะ
ค่ะ
ถามว่าความอยากนั้นแน่นอน เพราะนี่นะครับ
อืม
ไอ้ทลายทุนผูกขาดเนี่ย นะครับก็เป็นวาจาวาทกรรมลมลวงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่ซวยคือคนจะไปจัดการ กับกลุ่มทุนผูกขาดเสียมากกว่า